ตกแรงมากพี่น้อง
เห็นบ่ล่ะเขา
หมูทอดน้ำปลาครับผม หมูสามชั้น หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
ก็ต้องเอากรอบแล้วเดี๋ยวเขา
กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่เห็นไหม โอ้ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา กินกับข้าวสวยนะครับพี่ๆ หอมหอมหอมมาก หอมแปลว่าหมัก น้ำปลาอย่างดี มันเต้าหู้เลยนะ กับข้าววันนี้ แล้วตาหน่อยก็จะผัดกะเพราของตาหน่อยอันนี้แพรวา ก็จะกินกับข้าวสวยร้อนๆง่าย
สีสวยไหม
ๆครับสีสวยมากนี่ ทำไม่เยอะครับผม ถ้าทำเยอะแล้วก็กินไม่หมดก็เป็น อันนั้นอีกเนาะ ไป ครับ แม่ไม่เอากระโปรงนั้นมาใส่น้ำมันเสียดายน้ำมัน
มันห่อนอยู่
ฮะ
มันห่อนอยู่
เสียดายน้ำมัน กินกับข้าวเหนียวก็ได้โอ้ยแต่ข้าวสวยมีอยู่
เดี๋ยวสิไว้สิป้อนเขาลูก
ป้อนข้าวลูก
ใส่กระปุกใส่น้ำมัน
เดี๋ยว ฮะ นี่เล่นน้ำอีกแล้ว ใส่นั่นแหละมันไม่เป็นไรเอาฝาปิดเอา น้ำมันหมูไหมพี่น้องสิทิมเสียดายน้ำมันหมูมันบ่แม่นน้ำมันพืชไหม อันนี้เป็นน้ำมันหมู
เกี่ยวอันนี้ไปล่างอะไรเนี่ย
ครับ
มาให้ตะหน่อยผัดกะเพรา
ไว้แต่หน่อยผัดกะเพรา อันนี้มันเป็นน้ำมันหมูก็เลยเสียดาย เดี๋ยวมากินข้าวครับ น้องจะกินข้าว น้องจะกินข้าวกับ ไก่หรือกับ เดี๋ยวตะหน่อยผัดกะเพรา ผัด กะเพรา น้ำมันก็ใส่ได้อีก เดี๋ยวมันยังห่อนอยู่พี่น้องเดี๋ยวเก็บตะหน่อยตำเครื่องไปแล้วของตะหน่อย เดี๋ยวเพิ่นป้อนข้าวลูกเพิ่นก่อน ป้อนข้าวถึงแม่เพิ่นกินน้ำมาละ <laughs> มีอันนึงอยากกินอันนึงได้ลูกข่อยอยากกินไส้กรอกว่าซั่น <laughs> โดนๆกินเที่ย ไส้กรอก ไป โอเคกับหมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับสวัสดีครับ มา กินข้าวกันพี่น้อง พี่เนกกับบ้างโทรศัพท์ก่อนเนี่ยมาจากเรียนกับถามหาโทรศัพท์รถ
เบาเสียงเบาเสียง เสียง
มาจากเรียน
สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะ ปานานากินข้าวน้ำนองจ้า
อาบน้ำเลยอาบน้ำแล้วไปเลย
โอเชียวก่อน
เออเกี่ยวก่อน
สวัสดีเด้อค่ะ
เกี่ยวก่อน
จำไม่ได้เลย
อีหยังคาปูชิโน่นี่
จ้ะ
เห็นพ่อเห็นเบ้าหลายเที่ยโล
กาแฟบอก
แก้วกาแฟผู้ชาย
เจ้ากับเพี้ยผู้ชายก็มีหมู ทอดน้ำปลา ไก่ขาดบ่ได้เฮียนนี่มักไก่ <laughs> กินจนสิเป็นเก้าหมดแล้ว
ทั้งหมาทั้งคนดิ
นี่ก็กินกับไก่ กินเลยครับ <laughs> มีหยังก็กินไปแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้กะเพรา แค่ว่า เราจงต้มไว้ให้หน่อยเจ็บคอมื้อเช้ากินบ่ได้บัดนี้กินยาอนามัยลงไป
กินเด้ออย่าลืมกินยาเด้อ
เออดีอยู่ กินยาลงยุบลงกินน้ำกินตำบักหุ่งกับแพรว่าได้เสย
อะไร เออสิให้ใส่ให้ดอก
อิหยังเกาะ
ตอนกลางคืนน่ะใส่พระให้หนูด้วยนะหนูจะเวลาหนูนอนน่ะ
โอ้แสดงว่าละเมอ <laughs> ถามหาพระ พระหนูไปไหนล่ะ
พี่ แพ้ใส่
เอาพระองค์พระลูกไปใส่แม่
แขนอยู่หิ้งพระ
แกสิใส่องค์นี้ใช่ป่ะ เจ้าคือบ่ไปเอาองค์นั้นมา แล้วเหรียญอีกสองเหรียญอยู่ใส่
แขนอยู่หิ้งพระอะไร
ที่ไม่ๆน่ะแม่เพราะว่าอันนี้มันแพงเด้นี่ ใช่ไหม อันนี้แพงเด้แต่ว่าของข่อย
มันเป็นสีนี่เบิดแล้ว
เป็นสีนี้จังใด
เออไปกับอันเหรียญหนึ่งอยู่นั่นแล้วก็เหรียญหนึ่งอยู่ในกระเป๋าคอยก็เป็นสามเหรียญ
ซึกหมดล่ะ
ฮะ
ซึกหมดล่ะบ่
เป็นสีนี่เบิดแล้วก็ใส่
อย่าเอาไปใส่เด้ออีกเหรียญใหม่น่ะ เหรียญนี้มันซึกหมดแล้วนี่มันมึงบ่ได้อันนั้นแล้วเนี่ย มันแพงเลย มากินข้าวยามมื้อแลงพี่น้อง นี่กลับมาจากเรียน กลับมาจากไปเล่น
ยาม
ตัวก็เคี้ยวอยู่
หนูก็เคี้ยวอยู่
มีฟันไหมล่ะเคี้ยวน่ะ เคี้ยวให้ละเอียดนะ
ตัวไหนกินเดี๋ยว พักก่อน เก็บข้อ <laughs> ใส่พลังงานหลายเก็บข้อนะ ก็เลยพักก่อน เดี๋ยวยังกินใหม่ค่อยๆกินไปเรื่อยๆน้ำมุท่านอาบอยู่แค่ว่ากับตาหน่อย เอเดียอาบแล้ว ป้อนเขาขยำไก่ยังทีละพี่น้อง <laughs> บ่ได้มีหยังได้ลูกข่อย ขยำไก่ ก็ยังขยำให้ น้องน้องเพิ่นก็ขยำจังซี่ล่ะแต่ว่ามื้อนี้กินปลา แต่ว่านี่บ่กินปลา นี่กินปลาหยังเนาะแม่
บ่กิน
บ่กินเลยเนาะ
ปลาดุกกินน้อยเดียว
ปลาดุกกินอยู่ปลาหยังกินวะ
ปลาทูบ่กิน
ปลาทูบ่กินปลาดุกกินอยู่เด้ กินอยู่แล้ว
อันนี้ปลามันได้มันๆน่ะกินอยู่
ปลาส้มกินอยู่มื้อนั้นทอดปลาส้มให้กินกิน
ปลาทูเค็มกิน
เออปลาทูเค็มกินครับผมแต่ว่าถ้าปลาที่ ปลาคอปลานั่นเพิ่นข้าว
ตับไก่ก็บ่กิน
เอามา
ตับไก่ไหม
จับไก่ไม่กิน
กินไหมจะซื้อให้กิน
ไม่กิน
ทำไม
ไม่ชอบมันไม่อร่อย
ทำไมมันไม่อร่อยเคยกินแล้วเหรอ
ตอนเด็ก
มันเป็นยังไง
ถ้าที่โรงเรียนทำ
ตับไก่มันเป็นยังไง
มันเข้าไปในนี้ มันเข้าไปใน นี้
รสชาติมันเป็นยังไง
ไม่อร่อย
แล้วทำไมที่ไก่กิน
ชอบ
ชอบ ทำไมที่ไก่ถึงกินชอบ ไก่ตับไก่มีประโยชน์
นี่แหละง่ายๆ
ไม่เชื่อ
<laughs> ปลานี่เว้ย
ปลาอะไรที่ไม่กิน
ทู
ปลาทูไม่กิน
ปลาทูเค็มกินไหม
ปลาทูเค็มกินไหม ที่แม่จ้ำให้กินวันนั้นเคยกิน
ครับ หนูก็รู้ว่าเป็นชื่อ
หมูกินไหมหมู เนื้อกินไหม บ่กินบ่กิน
บางเทื่อก็บ่กิน
กินแต่ไข่กับไก่
บางเทื่อเพิ่นข้าวจั่งซี้แหมเพิ่นก็บ่กินพี่น้อง กิน แต่ว่าไก่กิน กับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกินลูกชิ้นกินเส้นบะหมี่จั่งซี้แหม ไปก่อนสวัสดีครับ
หน้าเธอจะหมดแล้ว